พาไปดูหนึ่งในโพสต์เจ้าปัญหา และพาไปทำการรักษาความปลอดภัยของบัญชีนะคะ ตามครูดวงมาดูได้ค่ะ
ครูดวงจะพามาดูเนี่ยค่ะ ลิงก์โพสต์ของครูดวงนะคะที่ที่ที่มันมีปัญหาอยู่นะคะ เขาบอกว่าคนอื่นคนอื่นๆจะไม่สามารถเห็นโพสต์ของคุณได้นะคะอันนี้คือตั้งแต่วันที่สิบ สิบแปดมีคอสองห้าหกสอง อืม อันนี้คือ อ่าโพสต์ ของ ครูวอย ดอท คอม นะคะเรื่องหกขั้นตอนในการเขียน Mind Mapping แผนภูมิความคิดอย่างถูกต้องนะคะตรงนี้เราคลิกเข้าไปดูข้างใน เนี่ยเออมันมาแบบนี้มันขึ้นเป็นแบบนี้ อืม เว็บยูฟ่า อันนี้เป็นเว็บอะไรอ่ะ เว็บเพจนี้กำลังพยายามเปิดแอปที่อยู่นอก เปิดดูหน่อย เว็บพนันนะคะ มันคือเว็บอะไร บันทึกโปรไฟล์เหรอคะ อุ้ยอันนี้น่ากลัวนะอันนี้คืออะไรเนี่ย เพิ่มเพื่อน เมื่อกี้เมื่อกี้เราไปที่เฟซ มันให้เราเข้าลิงก์ไปแล้วเปิดไลน์นะแต่ครูดวงไม่เคยเข้าไป ไม่รู้จะเป็นอะไรนะคะมันน่าจะเป็นแอปอะไรนี่เออเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ เราเซฟเข้ามาเองเหรอคะ เออแต่ทำไมมันเป็นชื่อเรื่องของครู หกขั้นตอนในการเขียน Mind Map มันเกี่ยวอะไรอ่ะพอคลิกเข้าไปแล้วมันไม่ใช่อ่ะแล้วมันหาต้นขั้วก็ไม่เจออ่าดูตัวเลือกต่อนะคะ โพสต์ของคุณขัดต่อมาตรฐานหรือว่ามันเป็นเว็บโป๊เปล่า <laughs> คนอื่นจะไม่สามารถเห็นโพสต์ แต่ว่ามันน่าจะเป็นเว็บการศึกษานะคะเนี่ย ครูไว้แต่พอคลิกไปแล้วมันขึ้นแบบนั้นครูดวงลอง ลองคลิกในใน Google ก็ไม่ไม่เป็นเหมือนกันนะคะ มันมันเข้าไปไม่ได้ มันบอกว่าไม่ให้ อายุเกินสิบแปดปีถึงจะเข้าได้เฮ้ยมันอะไรเนี่ย อ่ะลองดำเนินการต่อตรงนี้นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าขัดมาตรฐานต่อชุมชนแนวทางการตัดสิน ดำเนินการต่อ โอเค เนี่ยคุณเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคำตัดสินอ่ะรักษาความปลอดภัยของบัญชี เราว่าเราไม่น่าจะ ถ้าเราว่าคุณคุณไม่ได้โพสต์สิ่งนี้เราสามารถช่วยคุณรักษาความปลอดภัยให้กับบัญชีคุณได้อาดำเนินการต่อ มันมันไม่เห็นมีที่ให้ลบเลยนะคะเนี่ยมันลบไม่ได้แล้ว โอเคเนี่ยมันไม่สามารถที่จะลบได้แล้ว เข้าไปดูได้แต่ลบไม่ได้ นะคะ โอเคอ่าไม่เป็นไร เนี่ยพอที่มันมีปัญหา บางทีเรากดซ้ำๆบ่อยๆมันก็หาว่าเราทำอะไรซ้ำๆนะคะเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปไหนเลย เนี่ยกดอะไรไม่ได้เห็นไหมคะกดก็อยู่ที่เดิมกดปิดก็ก็อยู่ที่เดิมแล้ว ทำอย่างไร อ่าออกโอเคมีข้อผิดพลาดในการดึงข้อมูลนะโอเค โอเคค่ะเนี่ยค่ะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเนี่ยเยอะแยะขนาดนี้จะจะเข้าไปดูยังไงเห็นไหมคะ จะรอดไหมคะแบบนี้อืมแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่ามันผิดพลาดตรงไหน อ่าเดี๋ยวครูดวงจะ พาไปดูตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่าเราจะมาเช็คประวัติเรายังไงบ้างนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ